วันนี้เขามาพร้อมม้าคู่ใจของเขาด้วยนะคะ เดินออกมาด้วยความระมัดระวังเลยค่ะ นี่คือม้า Man Over Man Over เป็นม้าสายพันธุ์ Quarter Horse หรือ American Quarter ค่ะ ถูกยกย่องว่าเป็นม้าคู่หูของคาวบอย วิ่งเร็วและเชื่องค่ะ ม้าสายพันธุ์นี้ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มารู้จักกับม้าพันธุ์นี้ให้มากขึ้นดีกว่า Quarter Horse Quarter ชื่อนี้มาจากความเร็วของฝีเท้าในระยะเศษ1/4ไมล์แรก หลายคนตั้งฉายาม้าตีนต้ม วิ่งเร็วช่วงต้นแผ่วในช่วงปลาย จากบันทึกม้าสายพันธุ์นี้สามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ 55 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือลักษณะเด่นของม้า Quarter Horse ค่ะ ส่วนคาวบอยสุริยาท่านนี้ไม่ใช่นักแสดงเขาเป็นโคบาลตัวจริงค่ะ เพราะเขาโตที่นี่ที่ฟาร์มและคุ้นเคยกับการขี่ม้าต้อนคนและการฝึกม้า เป็นวิถีคาวบอยดั้งเดิมมาตั้งแต่อายุ 9 ปี เพราะฉะนั้นเขามีประสบการณ์ ก่อนมาชมความสามารถของเขา เดี๋ยวจะพาท่านมาทำความรู้จักกับความเป็นคาวบอยให้มากขึ้นเริ่มจากท่านดูการแต่งกายคาวบอยสิคะโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว การแต่งแบบนี้แท้จริงเพื่อประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความสวยงาม เช่นหมวกคาวบอย จะสังเกตหมวกคาวบอยมักจะมีปีกกว้าง เพื่อป้องกันแดดลมและใช้เป็นพักเวลาร้อน รูปทรงหมวกยังบ่งบอกถึงถิ่นฐานที่มาคาวบอยได้ ผ้าพันคอคาวบอย ประโยชน์จริงๆเขาจะนำมาคาดปิดจมูกป้องกันฝุ่น ขณะคาวบอยทำงานบนหลังม้า โดยเฉพาะเวลามาวิ่งแล้วฝุ่นจะคลุ้งขึ้นมา แชปหรือกางเกงหนังสวมคลุมเวลาทำงานป้องกันน้ำลม และป้องกันการฉลับเข้าของเขาโค ช่วยลดแรงปะทะถ้าเกิดเหตุโควิ่งชนหรือว่าโคขวิดคาวบอย อุปกรณ์ในการขี่บังคับม้า เช่นอาน เวสเทิร์นเป็นสิ่งคู่กายของคาวบอยค่ะ เขาต้องนั่งบนหลังม้าเป็นเวลานาน อานที่ดีต้องกว้างเพื่อให้นั่งสบาย แผ่น้ำหนักผู้ขี่บนหลังม้าม้าสบายขึ้น สายบังเหียนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมและบังคับทิศทางของม้า ลำดับต่อไปค่ะ เดี๋ยวคาวบอยเขาจะสาธิตการขี่บังคับม้าในขั้นพื้นฐานให้ชมเริ่มจากทำให้เดินหน้าที่ส้นเท้าคาวบอยจะมีเหล็กยืดออกมาตัวนี้แหละสะกิดสเปอร์ไปที่สีข้างของม้า ดันสะโพกไปด้านหน้านี่คือสั่งให้ม้าเดินหน้า ตัวสเปอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ม้าทุกตัวจะกลัวนะคะ ด้วยการที่เขาเรียกว่ากระทุ้งไปที่จุดอ่อนของเขาด้วย แต่จะไม่มีความคมนะคะ การเลี้ยวซ้ายขวาสังเกตไหมดึงสายบังเหียนในทิศทางที่ต้องการ การทำให้ม้าหยุดดึงสายบังเหียนสองข้างเข้ากัน และถอยหลังเป็นการดึงกระตุกสายบังเหียนแบบนี้ นี่คือการขี่บังคับม้าในขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ ขอบคุณคาวบอยนะคะ ถ่ายทอดประสบการณ์ลำดับต่อไปค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่ามีหุ่นโคจำลอง